กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีฮักแพงหมดสู่คู่สู่คนเด้อ สมองสมบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวภูไทเนาะ มาพ้อหน่อไม้ไร่เพิ่นพี่น้อง งามบ่นี้พี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้อง หน่อไม้ไร่พี่น้อง เต็มเลย เต็มกอเลยพี่น้อง กำลังออกมาพุ้นเนาะ กอนี่โอ้ย เต็มตาไปแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แกงแซ่บเลยท่าน นี่พี่น้อง กำลังออก หน่อไม้ไร่หยังกระดอกกระเดี่ย ป๊าดโธ่ ลายๆ พี่น้องนี่ เพิ่นปลูกไว้ ตั้งแต่ได้เกาะไปพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ได้นี่ นี่ โอ้โห มาเบิ่งกอนี่พี่น้อง แฮงยาวกอนี่ เป็นไม้มาแล้วพี่น้องเอ้ย กินบ่ไหวพี่น้อง นี่ เพิ่นกินบ่ไหว กินบ่ไหว ก็เลยงาม ก็เลยมันใหญ่เนาะ มาเบิ่งต้นตัวนี้พี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่ บ่แม่นต้น มาเบิ่งกอนี่พี่น้อง มีคือกันบ่ มีคือกันพี่น้อง กำลังออกคือกันพี่น้อง มันซ้อนเด้ ของน้องพี่น้อง ของน้องชาย มาเล่นนำเพิ่น อยู่บ้าน บ้านหนองไฮพี่น้อง อยู่บ้านหนองไฮ แต่เพิ่นอยู่นาพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกอยู่นาก็เลยงาม ทางกะเปื้อนพี่น้อง ก็มาฮอดพี่น้อง กราบสบายดีอีกรอบพี่น้อง ทางเปื้อน ภูเขาก็เขียวทมอยู่ เขียวทมอยู่ ก่อนบ่หลายปานใด เพิ่นกินดุแสดงว่า แต่ก็ออกคือกันเด้พี่น้อง ถือว่าส่ำนี้ก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย หลายเติบแล้วซั่น เฮาบ่เคยมีแบบนี้พี่น้อง โอ้ กำลังขึ้น พี่น้อง กำลังขึ้น ผู้ทางในก็มี จิ้มๆ อยู่ ต้องได้ก่อประมาณ20ก่อพี่น้อง พี่น้องเพิ่นปลูกไว้พุ้น หลายเติบเพิ่นปลูก ก่อนี่มีอยู่บ่ ก่อนี่ก็มีคือกัน มีบ่หลายทางในมันพี่น้อง ก่อนี่พี่น้องใหญ่เลยพี่น้อง สามหน่อ เป็นไม้แล้วก่อนี่พี่น้องเอ้ย ต้องใช้แบ้มากัดปลายมัน บอกให้เพิ่นหาหน่อไม้ไร่แกงไว้ถ่าพี่น้อง โทรมาแต่เช้าพวกมาเล่นน้อง ทุบหน่อไม้เลย ต้องใช้แกงหน่อไม้เลยพี่น้องเอ้ย ต้มๆ อยู่ ก่อนี่เหียนบ่อยากเป็นปานใด เป็นคือเขา กำลังแตกมาเยาะมาแยะอยู่ หน่อน้อยๆ อ่อนซ้อนพี่น้อง เห็นลายเลย อ่อนซ้อนหลาย
โอ้ ก่อนั่นก็เต็มคือกัน
มีแต่หน่อใหญ่ก่อนะพี่น้อง โอ้ ก่อทางในก็แม่น แคมเฮือนเพิ่น กำลังขึ้นพี่น้อง ตัวนี้นั่นนี่ แบบนี้ละแซ่บ ซ้ำนี่พอดีแซ่บพี่น้อง แถวเหงามันนี่ โพดโพดกอนี่พี่น้องเอ้ย เป็นร้อยกอนี่พี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นนี่ หน่อไม้ไร่เพิ่นนี่ งามอีหลีกอนี่ อ้อมๆ พี่น้อง พี่แม่นหมดแล้ว สุดเลยพี่น้อง อ๋อ พี่ แม่นหมดแล้วพี่น้อง พี่ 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 หน่อไม้ แม่นหมดแล้ว ก็ยากอยู่ เอาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย พ้อกันคลิปหน้า สบายดี